สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวิมล ประดิษฐรา miniproject ที่ทำก็คือ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากมอเตอร์ DC หน้าที่ทำก็คือทำบทความ
สวัสดีครับ ผมนายสรุป พิสมปากครับ หน้าที่ทำก็เป็นทำบทความครับ เนื้อหาบทความด้านท้ายๆครับ
สวัสดีครับผมนายธงชัยโพธิ์สวรรค์ครับ หน้าที่ก็คือหาอุปกรณ์แล้วก็ทำชิ้นงานครับ ส่วนตัวชิ้นงานก็ การทำงานก็คือเอาไปติดกับล้อจักรยานครับ ให้ตัวล้อจักรยานมาหมุน ตัวล้อที่ติดกับมอเตอร์ เพื่อให้มอเตอร์ผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อไปเลี้ยง LED ให้เกิดเป็นแสงสว่างครับ